สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม ปี 2567 นี้ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบเป็นประจำเป็นเช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันนั้นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ3เรื่องก่อนเรื่องแรกนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องที่2ครับราคาที่เราทำมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับเป็นราคาที่เราทำการรับซื้อค้าปลีกอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณสามารถเอาราคาของเราไปเปรียบเทียบพิจารณาตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับคุณอย่าลืมสอบถามราคากับร้านใกล้บ้านเป็นประจำด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละที่ราคาจะไม่เท่ากันร้านของเก่าไม่มีราคากลางครับไอ้ราคาที่ผมพูดนี้เป็นราคาที่เรารับซื้อค้าปลีกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับและเรื่องที่3ครับเรายังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นอัตราพนักงานขับรถหรือพนักงานช่างนะครับคุณสมบัตินะครับเพศชายอายุตั้งแต่18 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับคนขับรถนะครับขอใบขับขี่อย่างน้อยประเภทท.1 เป็นอย่างต่ำนะครับอัตราต่อมาที่รับก็คืออัตราพนักงานยกของทั่วไปนะครับคุณสมบัติครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่18 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีก็สามารถมาพูดคุยกันก่อนได้ครับและอีกอัตราที่รับก็คืออัตราแม่บ้านครับคุณสมบัติเพศหญิงครับอายุตั้งแต่30 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีถ้าเคยผ่านประสบการณ์แม่บ้านมาก่อนได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมขอไปเริ่มต้นในหมวดของเศษเหล็กกันครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนนะครับวันนี้นะครับเหล็กบางไม่ว่าพวกเหล็กตะแกรงพัดลมต่างๆเหล็กเครื่องซักผ้านะครับหรือจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนไมโครเวฟนะครับวันนี้เหล็กบางหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลเหล็กหนานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ8.50 บาทถึงกิโลกรัมละ10.50 บาทนะครับช่วงนี้ในหมวดของเศษเหล็กเนี่ยมันเพิ่งอยู่ในช่วงทิศทางขาลงเพราะฉะนั้นในหมวดของเศษเหล็กโลหะผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยเพราะว่ามีแนวโน้มสูงมากนะครับที่ราคานะครับอาจจะยังลงอยู่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะพยายามนะครับหาข้อมูลแล้วก็พยายามจะแจ้งลูกค้านะครับล่วงหน้าเป็นประจำเสมอนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่หมวดสินค้าต่อไปกันครับสำหรับหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยจะเป็นในกลุ่มของกระดาษครับช่วงนี้กระดาษผมก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าทิศทางเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงต่อเนื่องอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปนะครับว่าในช่วงไตรมาส3เนี่ยของทุกปีในกระดาษเนี่ยมันจะช่วงทิศทางขาลงเป็นประจำทุกปีนะครับเป็นธรรมชาติของ วัตถุดิบประเภทนี้นะครับวันนี้นะเราไปเริ่มที่กระดาษสีก่อนวันนี้นะครับกระดาษสีต่างๆนะครับเช่นสมุดหนังสือต่างๆวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทนะครับแต่อย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดมานะครับแล้วพบว่าข้างในนะครับเป็นกระดาษขาวดำนะครับผมก็จะแนะนำกับลูกค้านะครับให้ทำการนะครับฉีกแยกตัวกระดาษขาวดำตัวนี้ออกมาครับเพราะวันนี้ครับกระดาษขาวดำหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.80 บาทนะครับช่วงนี้เองนะครับกระดาษเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงนะครับผมว่า เป็นช่วงที่ทางขาลงแล้วก็ยังมีการลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะเพราะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวกระดาษแข็งที่มีการปรับลงกระดาษขาวดำที่มีการปรับลงนะครับดังนั้นเนี่ยค่าของสัญญาณตัวนี้มันมีการปรับลงเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้สูงมากๆที่ในกลุ่มของกระดาษจะยังลงอยู่นะครับวันนี้นะครับกระดาษลังน้ำตาลนะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.50 บาทนะครับกระดาษลังน้ำตาลกระดาษกล่องลูกฟูกต่างๆนะครับอันนี้ราคาจะอยู่ที่3.50 บาททั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของในส่วนของรถจัดเก็บที่เราทำการปล่อยรถนะครับไปจัดเก็บให้ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนกับลูกค้าไปนะครับว่าถ้าคุณลูกค้าอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้ครับและขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่สำหรับคิวจัดเก็บนั้นผมขอจองล่วงหน้านะครับอย่างน้อย 3-5 วันทำการนะครับเพื่อให้เราสามารถจัดสรรคิวรถต่างๆได้ทันท่วงทีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าจองกระทันหันและเรียกรถไปเลยเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าบางทีผมอาจจะจัดสรรคิวรถให้ไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะมีออเดอร์คิวที่มีการ run ล่วงหน้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมขอแนะนำให้ทำการจองคิวล่วงหน้าจะดีกว่านะครับนอกจากนี้เองนะครับราคาที่เราทำการนำเสนอเนี่ยมันจะมีราคา2ตัวคือราคาหน้าร้าน ราคาหน้าร้านก็คือราคาที่คุณลูกค้านะครับเอาขยะรีไซเคิลที่คุณคัดแยกแล้วเนี่ยมาขายให้กับเราที่ร้านที่หน้าร้านแบบนี้นะครับกับอีกราคาหนึ่งเรียกว่าราคาจัดเก็บราคาจัดเก็บนะครับก็คือราคาที่ให้เรานะครับบริษัทเราเนี่ยส่งรถคอกนะครับผมส่งทีมงานน้องๆทีมงานนะครับไปจัดการยกขนให้คุณถึงที่นะครับแล้วก็เอามาชั่งที่ร้านแล้วก็ทำการโอนเงินนะครับซึ่งผมต้องขอเรียนตามตรงว่าราคาที่คุณลูกค้าเอามาขายให้กับเราที่หน้าร้านจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเรามีการเปิดเผยราคาทั้งสองราคาเรียบร้อยนะครับคุณสามารถพิจารณาก่อนได้ว่าคุณนะครับผมอยากจะเลือกใช้ option ไหนในการใช้บริการของเรานะครับสำหรับกิโลตาชั่งที่เราใช้นะครับก็จะเป็นกิโลตาชั่งระบบดิจิตอลนะครับทศนิยม1ตำแหน่งนะครับที่สำคัญคือกิโลตาชั่งของเรานะครับผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณมั่นใจในเรื่องของมาตรฐานทางกิโลได้เลยนะครับนอกจากนี้ฮะที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับว่าทำไมไม่สามารถยกกิโลไปชั่งได้ต้องเรียนอย่างนี้ว่า กิโลตาชั่งระบบดิจิตอลนะครับบริเวณฐานกิโลเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ load cell อยู่นะครับตัวนี้มันจะถูก calibrate ไว้แล้วเรียบร้อย calibrate ก็คือการ weight ทุกอย่างนะครับให้มัน balance นะครับถ้าเกิดเราเคลื่อนย้ายกิโลนะครับตัวนี้อาจจะมีความเป็นไปได้สูงที่น้ำหนักกิโลนะครับจะไม่ตรงเหตุผลเพราะว่า กิโลตาชั่งนะครับถ้าสังเกตดูนะครับเราจะมีการเทฐานปูนนะครับเพื่อให้พื้นมันเรียบนะครับเมื่อพื้นเรียบแล้วนะครับเวลา load cell วางกับพื้นนะครับและก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะมาทำการ calibrate นะครับให้กิโลนะครับเที่ยงตรงนะครับมีมาตรฐานสูงนะครับแล้วก็จะมีการล็อกในส่วนของตัวสายทองแดงเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มีการแกะเปิดต่างๆนะครับถ้าเราเคลื่อนย้ายนะครับอาจจะส่งผลนะครับต่อในเรื่องของมาตรฐานของกิโลได้นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงเลย ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่เรานะครับไม่สามารถเคลื่อนย้ายกิโลนะครับออกไป service ได้นะครับผมแต่ในนั้นก็สามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าในเดือนนี้นะครับเราจะมีวันหยุดพิเศษนะครับ2วันนะครับก็คือในวันที่ 20 กรกฎาคม และวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับเป็นวันหยุดสำคัญทางศาสนานะครับแล้วเราจะทำการเปิดอีกทีนะครับในวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับผมอันนี้ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะ มาต่อในหมวดต่อมาสักนิดนึงในกลุ่มของอลูมิเนียมบางครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมบางหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 50 บาทนะครับตอนนี้นะครับอลูมิเนียมหนากับอลูมิเนียมบางนะครับราคามันเท่ากันนะครับก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ 50 บาทนะครับต่อมานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการปรับเปลี่ยนแปลงในส่วนของราคาก็จะเป็นในกลุ่มของทองแดงปอกครับทองแดงเส้นปอกนะครับวันนี้จะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละ 290 บาท จนถึงที่กิโลกรัมละ 300 บาทนะครับเพิ่งจะปรับขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะว่าราคาเพิ่งมีการปรับสดๆเลยนะครับนอกจากนี้เองนะครับก็จะมีในส่วนของอลูมิเนียมฝาจุกแกะครับอย่างที่หลาย ๆ ท่านถามมาว่าตัวฝาขวดเหล้านั้นนะครับหรือฝา M100 นะครับถ้าแกะมามีราคาไหมมีราคานะครับฝาจุกแกะวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าแกะมาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกสินค้าหนึ่งนะครับผมที่อยากจะพาไปดูก็จะเป็นในกลุ่มของน้ำมันพืชนะครับวันนี้นะครับนี่อันนี้พินิจมาพอดีเลยนะครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดนะครับผมอยากขอให้ลูกค้านะช่วยทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขนะครับแล้วก็ทำการกรอกใส่ขวดใส่ปี๊บมาได้เลยนะครับวันนี้ครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละ 370 บาท ถ้าเป็นกิโลก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 19 บาทนะครับช่วงนี้น้ำมันพืชนะราคาดีมากเลย ที่สำคัญคือณปัจจุบันเองเนี่ยในสายการบินใหญ่ๆนะครับผมเริ่มมีการใช้ในส่วนของน้ำมันทางเลือกแล้ว ก็คือในเรื่องของไบโอเจ็ตต่างๆเนาะที่ ตัวน้ำมันพืชเนี่ยที่สำคัญมากนะตอนนี้เพราะเขาเอาไปกลั่นนะครับไปใช้กับอุตสาหกรรมอากาศยานแล้ว ที่สำคัญคือมันช่วยลดในเรื่องของตัวคาร์บอนต่างๆ ด้วยที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโลกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เรามีส่วนสำคัญมากๆนะครับในการช่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ใช้บริการเรามาตลอดนะครับ30 ปี ปีนี้ตุลาคมจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 แล้ว และเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยในส่วนของภาพยนตร์สั้นนะฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 ของธุรกิจ CW Recycle นะครับฝากติดตามด้วยนะ ถ่ายเสร็จไปตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างตัดต่อนะครับนอกจากนี้เองนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับในส่วนของธุรกิจอื่นๆของบริษัทด้วย มีธุรกิจสุขภาพก็คือสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ นอกจากนี้เองเรามีในส่วนของธุรกิจ media ด้วยนะครับ CW Media นะครับเราเป็น production house ที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับ sizing งานของเรานะครับช่วงนี้นะครับเราก้าวเข้าไปทำในส่วนของภาพยนตร์สั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานต่างๆด้วยนะครับของผลงานของ CW Media นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ